Animal Circulation สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ Multicellular Organism ดังนั้นสัตว์หลายชนิดจึงมีวิวัฒนาการ ของระบบหมุนเวียนเลือด Circulatory System เพื่อให้การลำเลียงสารไปยังบริเวณต่างๆของร่างกาย เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยระบบหมุนเวียนเลือดประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ3ส่วน คือ ของเหลว fluid เช่นเลือดหลอดเลือด vessel และโครงสร้างที่ใช้ในการสูบฉีดของเหลว pump เช่น หัวใจ 1. ระบบหมุนเวียนเลือดในสัตว์กลุ่มต่างๆ Animal Circulation รูปแบบของการหมุนเวียนสารเลือดในสัตว์กลุ่มต่างๆ สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. สัตว์ที่ไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดอาศัยการแพร่ของน้ำหรือสารต่างๆ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ โดยตรง 2. สัตว์ที่มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิด Open Circulatory System 3. สัตว์ที่มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด Closed Circulatory System เปรียบเทียบความแตกต่างของระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดและระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดดังนี้ ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิด การไหลของเลือดในหลอดเลือดไม่ได้ไหลเวียนในหลอดเลือดตลอดเวลา หลอดเลือดฝอย ไม่มี อาจจะมีแต่ไม่ครบตลอดทั้งอวัยวะ แอ่งเลือด ฮีโมซีล มี เลือดกับของเหลวระหว่างเซลล์ ของหลัวผสมกันเรียก ฮีโมลิมฟ์ การควบคุมความดัน ไม่ดี การควบคุมปริมาณเลือด ไม่ดี ตัวอย่างสัตว์ อาร์โทรพอดมอลลัส ยกเว้นหมึก ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิด การไหลของเลือดในหลอดเลือด ไหลเวียนในหลอดเลือดตลอดเวลา หลอดเลือดฝอน มี แอ่งเลือด ฮีโมซีล ไม่มี เลือดกับของเหลวระหว่างเซลล์ แยกจากกันอย่างชัดเจน การควบคุมความดัน ดี การควบคุมปริมาณเลือด ดี ตัวอย่างสัตว์ หมึกไส้เดือนดินและสัตว์มีกระดูกสันหลัง ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า2จาก10 2 ระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดในสัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งเป็น2แบบคือ ดูภาพประกอบ 1. ระบบหมุนเวียนเลือดแบบวงจรเดียว Single Circulation เลือดไหลผ่านหัวใจหนึ่งครั้งแล้วส่งไปฟอกที่อวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊ส เหงือก ก่อนส่งไป เลี้ยงยังส่วนต่าง หาหะ ความดันเลือดของระบบหมุนเวียนเลือดแบบนี้จะต่ำมาก พบได้ในปลากระดูกอ่อนและปลากระดูกแข็ง 2. ระบบหมุนเวียนเลือดแบบวงจรคู่ Double Circulation เลือดจะไหลผ่านหัวใสองครั้งในหนึ่งรอบ โดยครั้งแรกหัวใจจะปั๊มเลือดส่งไปฟอกหรือแลก เปลี่ยนแก๊สแล้วกลับเข้าสู่หัวใจใหม่อีกครั้ง เพื่อปั๊มไปเลี้ยงยังส่วนต่าง หาหะ พบได้ในสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 3 จาก 10 3 รูปแบบของระบบหมุนเวียนเลือดในสัตว์กลุ่มต่าง หาหะ ปลาตัวอ่อนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ลักษณะของระบบหมุนเวียนเลือด หัวใจ2ห้องห้องบน1ห้องและห้องล่าง1ห้อง เลือดที่มีออกซิเจนต่ำเท่านั้นที่จะไหลผ่านหัวใจหลังจากเลือดออกจากหัวใจแล้วจะไปฟอกที่ เหงือกก่อนส่งไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกายโดยตรง การไหลเวียนเลือดจัดเป็นแบบ single circulation สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ลักษณะของระบบหมุนเวียนเลือด หัวใจ3ห้องห้องบน2ห้องและห้องล่าง1ห้อง การไหลเวียนเลือดจัดเป็นแบบ double circulation เลือดที่ออกจากหัวใจจะแยกเป็น2วงจรโดยวงจรหนึ่งไปฟอกเลือดที่ปอดและหรือผิวหนังขณะที่อีกวงจรหนึ่งจะแยกออกไปเลี้ยงส่วนต่าง หาหะ ของร่างกาย เลือดที่หัวใจห้องล่างอาจมีการปะปนกันระหว่างเลือดที่มีออกซิเจนสูงกับต่ำ สัตว์เลื้อยคลาน ลักษณะของระบบหมุนเวียนเลือด ห้องใจ4ห้องไม่สมบูรณ์ห้องบน2ห้องและห้องล่าง2ห้อง ผนังกั้นไม่สมบูรณ์ จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มที่มีหัวใจ4ห้องสมบูรณ์ เลือดที่หัวใจห้องล่างแยกกันดีกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่มีบางส่วนปะปนกัน การไหลเวียนเลือดเป็นแบบ double circulation สัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ลักษณะของระบบหมุนเวียนเลือด หัวใจ4ห้องสมบูรณ์ห้องบน2ห้องและห้องล่าง2ห้อง ผนังกั้นสมบูรณ์ การไหลเวียนเลือดเป็นแบบ double circulation เลือดในหัวใจห้องล่างแยกออกจากกันชัดเจน ประสิทธิภาพในการลำเลียง O2 ดีที่สุด ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 4 จาก 10 4 2 ระบบหมุนเวียนเลือดในมนุษย์ หัวใจ heart หัวใจมนุษย์มี 4 ห้องคือห้องบนขวา right atrium ห้องล่างขวา right ventricle ห้องบน ซ้าย left atrium และห้องล่างซ้าย left ventricle โดยทั่วไปผนังหัวให้องค์ล่างมีผนังหนากว่าผนังหัวใจ ห้องบนมากโดยเฉพาะที่บริเวณห้องล่างซ้ายจะมีความหนาที่สุดและระหว่างหัวใจห้องบนและหัวใจห้อง ล่างและระหว่างหัวใจห้องล่างกับหลอดเลือด artery ที่ออกจากหัวใจจะมีลิ้นหัวใจกั้น heart valve โครงสร้างหัวใจของมนุษย์แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ลิ้นหัวใจของมนุษย์แบ่งเป็น2กลุ่มหลัก คือ 1. Atrioventricular AV Valve ลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้องบนและหัวใจห้องล่าง ลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้องบนขวาและห้องล่างขวาเรียกว่าลิ้นไตรคัสปิด Tricuspid valve ลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและห้องล่างซ้ายเรียกว่าลิ้นไบคัสปิด Bicuspid mitral valve ลิ้นจะยึดติดอยู่กับเอ็นขนาดเล็กเรียกว่า chordae tendineae ป้องกันไม่ให้ลิ้นหัวใจปิด และพลิกย้อนกลับ prolapse ไปยังหัวใจห้องบนเมื่อเลือดไหลเข้ามาในหัวใจห้องล่างแล้ว 2. Semilunar valve B ลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างกับหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจ ลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างขวากับ pulmonary คือ pulmonary semilunar valve ลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดออร์ตาคือ aortic semilunar valve การไหลเวียนเลือดของมนุษย์มีลักษณะเป็น double circulation โดยเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจาก ส่วนต่างๆของร่างกายจะไหลเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาผ่านทางหลอดเลือดเวนาคาวา vena cava โดยถ้า เลือดมาจากศีรษะและขนจะเข้ามาทางหลอดเลือด superior vena cava ขณะที่เลือดที่มีออกซิเจนต่ำจาก ช่องท้องและส่วนล่างของลำตัวจะเข้าทางหลอดเลือด inferior vena cava แทนเลือดที่เข้าสู่หัวใจห้องบน ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 5 จาก 10 5 ขวาจะไหลลงไปยังหัวใจห้องล่างขวาผ่านลิ้นไตรคัสปิด tricuspid valve ก่อนจะถูกส่งไปฟอกที่ปอด ผ่าน ลิ้นพัลโมนารี pulmonary semilunar ไปตามหลอดเลือด pulmonary pulmonary artery เลือดที่ถูกฟอกจากปอดแล้วจะส่งกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายผ่านทางหลอดเลือด pulmonary vein pulmonary vein จากนั้นเลือดจากหัวใจห้องบนซ้ายจะไหลลงสู่หัวในห้องล่างซ้ายผ่านลิ้นไบคัสปิด Bicuspid valve ท้ายที่สุดเลือดจะถูกดันผ่านลิ้น aortic semilunar ไปตามหลอดเลือด aorta aorta เพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายต่อไป การทำงานของหัวใจ หัวใจของสัตว์มีกระดูกสันหลังจัดเป็น myogenic heart คือสามารถเต้นได้เองโดยไม่จำเป็น ต้องมีระบบประสาทมากระตุ้นให้เต้นหัวใจเองก็ต้องมีส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมการหดตัวของเซลล์กล้ามเนื้อ หัวใจให้เกิดขึ้นสอดคล้องกันเรียกส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมการหดตัวของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนี้ว่า pacemaker ในหัวใจมนุษย์จะอยู่บริเวณหัวใจห้องบนขวาเรียกว่า SA node sinoatrial node ซึ่งกระแสประสาทจาก SA node จะถูกส่งไปยังเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจข้างเคียงผ่านทางรอยต่อ gap junction จึงทำให้สามารถเกิด การแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว และทำให้เกิดการบีบตัวของหัวใจห้องบนได้ เมื่อกระแสประสาทแพร่ผ่านหัวใจห้องบนแล้วจะไปกระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจชนิดพิเศษที่อยู่ ระหว่างรอยต่อของหัวใจห้องบนและหัวใจห้องล่างเรียกว่า atrioventricular node AV node ซึ่งต้องใช้ เวลาสักพักจึงจะถึงระดับที่สามารถส่งกระแสประสาทผ่านไปตามเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจชนิดพิเศษชนิดต่าง หาหะ ได้อย่างรวดเร็วจึงส่งผลให้หัวใจห้องล่างมีการบีบตัวได้รวดเร็วและเป็นหน่วยเดียวกันโครงสร้างระบบนำไฟฟ้าในหัวใจแสดงได้ดังภาพดูภาพประอบ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 6 จาก 10 6 กระแสประสาทที่เกิดขึ้นมีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าตามของเหลวในร่างกาย Interstitial fluid ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกายจึงทำให้สามารถวัดศักย์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้น ออกมาเป็นกราฟที่เรียก Electrocardiogram EKG หรือ ECG กราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจนี้สามารถใช้บอกลักษณะ การเต้นหัวใจว่ามีความผิดปกติหรือไม่รวมถึงสามารถใช้บอกชีพจรได้อีกด้วย 3. ระบบหมุนเวียนเลือดในมนุษย์ เลือด blood ส่วนประกอบของเลือดมนุษย์แบ่งออกเป็นสองส่วนเมื่อทำการปั่นเหวี่ยง centrifugation คือ ส่วนที่เป็นของเหลวเรียกว่าพลาสมา plasma และส่วนที่เป็นเซลล์หรือชิ้นส่วนของเซลล์ blood corpuscle ซึ่งประกอบด้วยเซลล์เม็ดเลือดแดง erythrocyte เซลล์เม็ดเลือดขาว leukocyte และเกล็ด เลือด platelet ส่วนประกอบของเลือดสรุปได้ดังนี้ องค์ประกอบต่างๆของเลือด พลาสมา plasma ลักษณะและหน้าที่ ของเหลวที่อยู่ด้านบนเมื่อปั่นเหวี่ยงเลือดพบประมาณ55%ของเลือดทั้งหมด องค์ประกอบ น้ำสารอาหารแก๊สของเสียฮอร์โมนไอออนต่างๆและโปรตีน โปรตีนที่พบในพลาสมามีหลายชนิด เช่น 1. แอลบูมินโปรตีนที่พบมากที่สุดทำหน้าที่ในการควบคุมแรงดันออสโมติก 2. อิมมูโนโกลบูลินหรือแอนติบอดีทำหน้าที่ในระบบภูมิคุ้มกัน 3. ไฟบริโนเจนทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด 4. เอพิลิโพโปรตีนทำหน้าที่ในการลำเลียงลิป ซีรัม ซีรัม คือพลาสมาที่ไม่มีโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดง erythrocyte ลักษณะและหน้าที่ รูปร่างแบนเว้าสองด้าน biconcave ไม่มีนิวเคลียสและออร์แกเนลต่าง หาหะ มีการสร้างพลับงานผ่านการหมักที่มีการผิดกรดแลคติก lactic acid fermentation ภายในฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบินสำหรับทำหน้าที่ในการลำเลียงแก๊ส แหล่งสร้างตอนเป็น embryo ตับ liver ม้าม spleen ไขกระดูก bone marrow แหล่ง สร้างตอนฟีตัสและโตเต็มวัย ไขกระดูก แหล่งทำลาย ตับ liver และม้าม spleen อายุ 110120 0 1 อิริโทรพอยอาทีนเป็นฮอร์โมนจากไตที่สามารถกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงได้ ถ้ามนุษย์มีเซลล์เม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติมากจะแสดงอาการโลหิตจาง anemic ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 7 จาก 10 7 เซลล์เม็ดเลือดขาว leukocyte ลักษณะและหน้าที่ เซลล์ที่มีบทบาทหลักในกลไกการป้องกันและกำจัดสิ่งแปลกปลอม สร้างจาก hematopoietic stem cell ที่ไขกระดูก bone marrow เซลล์เม็ดเลือดขาวมี 5 ชนิดหลักในร่างกายแบ่งได้ดังนี้ 1. Granulocyte เป็นเซลล์ที่มี granule ที่สามารถย้อมติดสีได้แบ่งได้เป็น 3 ชนิด Neutrophil เป็น WB ที่พบมากที่สุดกำจัดสิ่งแปลกปลอมโดย Phagocytosis Basophil เป็น WBC ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ Eosinophil เป็น WB ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดพยาธิ 2. Agranulocyte เป็นเซลล์ที่มี granule แต่ไม่สามารถย้อมติดสีได้แบ่งเป็น 2 ชนิด Monocyte เป็น WB ที่ใหญ่ที่สุดพัฒนาเป็น Macrophage Lymphocyte เป็น WBC ที่เล็กที่สุดเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ เกล็ดเลือด Platelets ลักษณะและหน้าที่ ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเป็นชิ้นส่วนไซโทพลาซึมจากเซลล์เมกะแคริอาไซต์มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด blood clotting ซึ่งมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ 1. เมื่อเกิดบาดแผลโปรทรอมบินในเลือดจะถูกกระตุ้นโดยทรอมโพพลาสตินและทำงาน ร่วมกัน Ca2O และวิตามิน K ทำให้เปลี่ยนเป็นทรอมบิน 2. ทรอมบินจะกระตุ้นไฟบริโนเจนให้เปลี่ยนเป็นไฟบรินซึ่งจะช่วยยึดปากแผล 3. มีการซ่อมแซมเนื้อเยื่อบริเวณบาดแผลขึ้น ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 8 จาก 10 8. ระบบหมู่เลือด ABO ABO Blood Group ระบบหมู่เลือด ABO เป็นระบบหมู่เลือดที่พิจารณาจากแอนติเจน แอนติเจนบนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงโดยคนที่มีเลือดหมู่ A0T ABO 9 BG0 O ส่วนคนที่มีหมู่เลือด B จะมีแอนติเจน B สำหรับที่มีเลือดหมู่ AB จะมีทั้งแอนติเจน A และ B บนผิวของเซลล์เม็ดเลือดแดงขณะที่คนที่มีเลือดหมู่ O จะไม่พบแอนติเจนทั้งสองชนิดบนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงเลย ในการถ่ายเลือด blood transfusion มีเงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่ง คือคนที่แอนติเจนชนิดใดจะต้องไม่มีแอนติบอดีที่จำเพาะกับเลือดหมู่นั้น เช่นคนที่มีเลือดหมู่ A จะไม่มีแอนตี้ A แอนติบอดี A ขณะที่ คนที่มีเลือดหมู่ B จะไม่พบ Anti B Antibody B โดยแอนติบอดีเหล่านี้จะพบในพลาสมาแอนติเจน และ แอนติบอดีของหมู่เลือดต่างๆ สรุปได้ดังตาราง ดูตารางประกอบ ตารางสรุปส่วนประกอบของแอนติเจนและแอนติบอดีของระบบหมู่เลือด ABO แบบต่าง หาหะ จากที่กล่าวมา จึงเห็นได้ว่าระบบหมู่เลือด ABO มีความสำคัญเนื่องจากการถ่ายเลือดที่มีการ ถ่ายเฉพาะส่วนจองเม็ดเลือดแดง ซึ่งมีแอนติเจนอยู่ที่ผิวเซลล์จะต้องพิจารณาเรื่องของระบบหมู่เลือดด้วย เช่นกรณีของคนที่มีเลือดหมู่ O ซึ่งไม่มีแอนติเจนชนิดใดเลย ดังนั้นคนที่มีเลือดหมู่นี้จึงสามารถถ่ายเลือดให้ กับเลือดทุกหมู่ที่เหลือได้ แต่ในขณะที่คนที่มีเลือดหมู่ AB จะมีแอนติเจนทั้งสองชนิด แต่ไม่มีแอนติบอดีชนิด ใดเลย ดังนั้นจึงสามารถรับเลือดได้จากเลือดทุกหมู่เลือด ระบบหมู่เลือด RH Group RH Blood Group หมู่เลือด RH RH Blood Group มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีแอนติเจน RH อยู่บนผิวเม็ด เลือดแดงเรียกคนหมู่นี้ว่ามีเลือดหมู่ RH ขณะที่อีกกลุ่มเป็นกลุ่มที่ไม่มีแอนติเจน RH อยู่บนผิวเซลล์เม็ด เลือดแดงเรียกคนกลุ่มนี้ว่ามีเลือดหมู่ RH ระบบหมู่เลือดแบบนี้มีความสำคัญต่อการมีบุตรของฝ่ายหญิง โดยถ้าฝ่ายหญิงมีเลือดหมู่เป็น RH แต่ขณะที่ฝ่ายชายมีเลือดหมู่ RH และถ้าลูกคนแรกที่เกิดขึ้นมีเลือดหมู่ RH ดังนั้นแอนติเจน RH ใน เลือดของลูกคนแรกขณะที่แม่คลอดจะหลุดเข้าไปปะปนกับเลือดของแม่ผ่านทางสายสะดือ ซึ่งแม่มีเลือดหมู่ RH ทำให้ร่างกายของแม่สร้างแอนติบอดี RH Anti-H ขึ้นมา ดังนั้นหากลูกคนที่สองเกิดขึ้นมีเลือดหมู่ RH อีกครั้งเลือดจากแม่ที่มี Anti-H จะไปรวมตัวกับแอนติเจน RH ของลูกทำให้ลูกเสียชีวิตขณะอยู่ในครรภ์ได้เรียกการตกตะกอนของเลือดทารกในครรภ์นี้ว่า erythroblastosis fetalis ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 9 จาก 10 9 4 ระบบหมุนเวียนเลือดในมนุษย์ หลอดเลือด blood vessel หลอดเลือดในร่างกายมนุษย์แบ่งได้เป็น 3 แบบ คือ 1. หลอดเลือด artery เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจโดยทั่วไปเลือดจะมีปริมาณออกซิเจนสูงยกเว้น pulmonary artery และ umbilical arteries ที่สายสะดือ 2. หลอดเลือด vein เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจมีลิ้นกั้นอยู่ภายใน valve เพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับเนื่องจากในหลอดเลือด vein มีความดันเลือดต่ำกว่าหลอดเลือด artery โดย ทั่วไปเลือดจะมีปริมาณออกซิเจนต่ำยกเว้น pulmonary vein และ umbilical vein ที่สายสะดือ 3. หลอดเลือดฝอย capillary เป็นหลอดเลือดขนาดเล็กมีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดใหญ่กว่า เซลล์เม็ดเลือดแดงเพียงเล็กน้อย โดยหลอดเลือดฝอยมักจะสานกันเป็นร่างเรียกว่า capillary bed ที่ บริเวณอวัยวะต่างๆของร่างกายเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนสารต่อไป ตารางเปรียบเทียบความแตกต่างของหลอดเลือดในร่างกาย ความดันเลือด blood pressure เป็นแรงของเลือดที่กระทบกับผนังหลอดเลือดโดยความดัน เลือดจะมีสองค่า คือ 1. ค่าความดันซิสโตลิก systolic pressure ค่าความดันเลือดสูงสุดขณะหัวใจบีบตัว systole ในคนปกติที่สุขภาพดีมีค่าอยู่ที่ประมาณ 120 mmHg 2. ค่าความดันไดแอสโตลิก diastolic pressure ค่าความดันเลือดขณะหัวใจคลายตัว diastole ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 10 จาก 10 10 ในคนปกติที่สุขภาพดีมีค่าอยู่ที่ประมาณ 80 mmHg ในการวัดความดันเลือดจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า sphygmomanometer ร่วมกับการใช้ stethoscope โดยถ้ามนุษย์มีค่า systolic pressure สูงกว่าหรือเท่ากับ 140 mmHg และมีค่า diastolic pressure สูงกว่าหรือเท่ากับ 90 mmHg ในขณะที่ร่างกายอยู่ในระยะพัก ถือว่ามีอาการของโรคความดัน โลหิตสูง hypertension ความดันเลือดสูงที่สุดที่หลอดเลือด aorta ตามมาด้วยหลอดเลือด artery หลอดเลือด arteriole หลอดเลือดฝอยและหลอดเลือด vein ทั้งนี้ เนื่องจากหลอดเลือดที่อยู่ใกล้หัวใจจะได้รับแรงบีบ จากหัวใจสูงสุดและความดันเลือดจะลดลงเรื่อยๆเนื่องจากแรงต้าน resistance ของผนังหลอดเลือดต่อ การไหลของเลือดโดยเฉพาะที่บริเวณหลอดเลือดฝอยที่มีขนาดเล็กมาก จึงทำให้ความดันเลือดลดต่ำลงมาก เมื่อกลับเข้าสู่ในหลอดเลือด vein ดังนั้นเลือดที่ไหลเข้าสู่หลอดเลือด vein จึงต้องอาศัยกลไกในการดัน เลือดให้มีการเคลื่อนที่ได้ โดยอาศัยการทำงานของเซลล์กล้ามเนื้อโครงร่างที่อยู่บริเวณรอบๆหลอดเลือด เมื่อกล้ามเนื้อเหล่านี้หดตัวจะทำให้เลือดในหลอดเลือด vein สามารถเคลื่อนที่ไปได้นอกจากนี้หลอดเลือด vein ยังมีลิ้นกั้นช่วยในการป้องกันไม่ให้เลือดเกิดการไหลย้อนกลับและไหลในหลอดเลือดทิศทางเดียว One way flow ส่วนความเร็วเลือดจะต่ำสุดในหลอดเลือดฝอย เพราะหลอดเลือด artery แต่ละหลอดเลือดจะส่ง ไปเลี้ยงหลอดเลือดฝอยจำนวนมาก ดังนั้นเมื่อคิดพื้นที่หน้าตัดรวมทั้งหมด total cross sectional ของหลอดเลือดฝอยจะมีค่าสูงกว่าหลอดเลือด artery มากทำให้ความเร็วของเลือดในหลอดเลือดฝอยช้า กว่ามากก่อนจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นอีกครั้งในหลอดเลือด vein 5. ระบบน้ำเหลือง lymphatic system ระบบน้ำเหลือง lymphatic system มีบทบาทหลัก3อย่างคือช่วยในการดูดกลับของเหลว ส่วนเกินจากการแลกเปลี่ยนสารที่หลอดเลือดฝอยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและเป็นบริเวณที่มี การดูดซึมลิพิดแล้วจากลำไส้เล็ก ระบบน้ำเหลืองประกอบด้วยหลอดน้ำเหลือง lymphatic vessel ซึ่งทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำเหลือ lymph และเนื้อเยื่อน้ำเหลือง lymphatic tissue ซึ่งเป็นกลุ่มของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มีเซลล์เม็ด เลือดขาวลิมโฟไซต์จำนวนมากอยู่ภายในต่อมหลายต่อมในร่างกายเช่นต่อมทอนซิล ทอนซิลจะมี เนื้อเยื่อน้ำเหลืออยู่ภายในจำนวนมาก ของเหลวระหว่างเซลล์ส่วนเกินที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนสารผ่านหลอดเลือดฝอยจะกลับเข้าทางหลอดน้ำเหลืองฝอย lymph capillary ซึ่งเป็นท่อปลายตันจากนั้นน้ำเหลืองจะไหลเข้าไปรวมกันใน หลอดน้ำเหลือง lymph vein ก่อนจะถูกลำเลียงต่อไปผ่านต่อมน้ำเหลือง lymph node ต่อมน้ำเหลืองนี้ จะมีการกรองและการกำจัดเชื้อโรคที่อาจปนมากับน้ำเหลืองได้ท้ายที่สุดและน้ำเหลืองจะกลับเข้าสู่ระบบ หมุนเวียนเลือดที่บริเวณไหล่ผ่านหลอดเลือด subclavian vein ชีววิทยาม.4 ม.6 บทที่ 11 การลำเลียงในสัตว์ PDF